เนย เนย เนยอยู่ไหนอะ
อยู่นี่
เนยเธอเข้าไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
ก็เนี่ยมดอะมาขึ้นกับข้าวที่ฉันทำรอเธออะฉันก็เลยต้องเอาถาดเนี่ยมาใส่นะเพื่อที่จะไม่ให้มดมันขึ้น
หยุด ถ้าใครมีปัญหาแบบนี้ตามมาทางนี้เลยค่ะ นี่จ้า Ant Ring เป็นนวัตกรรมที่รองขาโต๊ะไร้น้ำ ตัวเนี้ยเราอะไม่จำเป็นต้องใส่น้ำเลยนะ ไม่ระเหย แล้วก็ไม่มีกลิ่น มันจะไม่ทำอันตรายต่อคนในบ้านและก็สิ่งมีชีวิตด้วย Ant Ring นวัตกรรมที่รองขาโต๊ะกันมด จุดเด่นของ Ant Ring คือ เราไม่จำเป็นจะต้องเทน้ำลงในภาชนะเลยค่ะ เพราะด้านในรอบๆของ Ant Ring คือพื้นผิวกันมดเดินแบบไร้พิษจะไม่มีกลิ่นและก็ไม่ระเหยทำให้ไม่เป็นอันตรายต่อคนและสิ่งมีชีวิตในบ้าน และยังไม่ทำร้ายมดอีกด้วยค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะแล้วถ้าบ้านที่เป็นเคาน์เตอร์จะใช้ Ant Ring ยังไงอะ
ไม่ใช่ปัญหาจ้าเพราะนอกจากเราจะมี Ant Ring แล้วเรายังมี AntPad แผ่นรองกันมดด้ว้ย
โอ
AntPad เป็นแผ่นรองกันมด โดยใช้หลักการเดียวกันกับ Ant Ring คือ พื้นผิวกันมดเดินแบบไร้พิษ เป็นสูตรเฉพาะของ Dreamleaf รับรองว่าไม่ระเหยและไม่มีกลิ่น ปลอดภัยไม่เป็นอันตรายต่อคนและสิ่งมีชีวิตรวมทั้งหมดเช่นกันค่ะ โดย AntPad มีขนาดความกว้าง 15 x 15 เซนติเมตร ความหนา 2.0 เซนติเมตร และด้วยดีไซน์ที่ถูกออกแบบมาเป็นรูปตัวต่อจิ๊กซอว์ AntPad จึงสามารถนำมาต่อกันได้ถึง 4 แผ่น เพื่อให้ได้แผ่นรองกันมดที่มีขนาดใหญ่ถึง 30 x 30 เซนติเมตรเลยทีเดียว และนอกจาก AntPad ที่เป็นรูปจิ๊กซอว์แล้ว ยังพัฒนาให้มี AntPad เซรามิกแผ่นรองกันมดที่ทำจากแผ่นเซรามิกเพื่อเพิ่มความสวยงามดูดีมีสไตล์ เหมาะสำหรับใช้งานหรือจะตั้งโชว์สวยๆในบ้านก็เก๋ไปอีกแบบนะคะ นอกจาก Ant Ring และ AntPad จะมีดีไซน์ที่ไม่เหมือนใครแล้ว ยังมีสีให้เลือกอีกมากมายเช่นกัน และเพื่อเป็นการให้แน่ใจว่าสินค้าเหล่านี้ปลอดภัยและดีไซน์เก๋ไม่ซ้ำใคร การันตีด้านสินค้านวัตกรรมมากมายเช่น และด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยบวกกับการใช้งานที่ง่ายแสนจะง่ายทำให้ AntPad และ Ant Ring ตอบโจทย์สำหรับผู้ใช้งานค่ะ เห็นไหมจ๊ะ เพียงแค่มี AntPad กับ Ant Ring ก็หมดห่วงเรื่องมด และอีกอย่างเราไม่ต้องฆ่ามดให้เป็นบาปอีกด้วยนะ
ว่าแต่ราคามันเท่าไหร่อ่ะ
ถ้าเป็น AntPad เนี่ยราคาอยู่ที่ 280 บาท ส่วน Ant Ring ราคา 260 บาท เซรามิกเนี่ย 670 บาทเท่านั้น
โหสินค้าดีมีคุณภาพขนาดเนี้ยต้องซื้อไว้สักอันแล้วแต่อันนี้ขอก่อนได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้ดิเอามาก่อน